5 วิธีในการสร้างกำลังใจให้พ้นจากวิกฤต ข้อที่ 1 ยอมรับให้ได้ครับ ปัญหาแก้ได้กับปัญหาที่แก้ไม่ได้ ปัญหาที่แก้ได้พยายามแก้ไขจนกว่าจะได้ ส่วนปัญหาไหนที่รู้ว่าแก้ไม่ได้ ไม่ต้องพยายามแก้หรอกครับ เพราะยิ่งแก้มันก็ยิ่งกลุ้ม เหมือนมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรสักอย่างที่รู้ว่ารักษาได้ ก็พยายามรักษากันไปจนกว่าจะได้ แต่ถ้าเป็นโรคจนกระทั่งถูกตัดแขนขา เวลาแขนขาที่ถูกตัดไป ก็อย่ามานั่งกลุ้มใจว่าทำไมถึงไม่มีแขนขา มานั่งเสียดาย มานั่งเสียใจ โอ้โหทำไมต้องถูกตัดวันนี้ไม่มีแขนขา พยายามจะแก้ปัญหาไอ้เรื่องแขนขาอยู่นั้น ทั้งๆที่มันโดนตัดไปแล้ว มานั่งคิดดีกว่าว่าถ้าไม่มีแขนขาจะหาขาเทียมจะดำเนินชีวิตยังไงแบบคนไม่มีแขนขาจะดีกว่าครับ ปัญหาที่แก้ไม่ได้ ถ้าเราพยายามแก้มันก็ยิ่งกลุ้มใจครับ และปัญหานั้นก็ยิ่งทับถมเราทำให้เราไปไหนไม่ได้ เพราะจริงๆตัวปัญหานั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ความคิดกับปัญหานะครับคือเรื่องใหญ่ สิ่งที่เราจินตนาการเข้ามาในปัญหา มันจะสร้างปัญหาให้เราได้มากกว่าปัญหาจริงๆ ถ้าเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างโน้น แล้วมันจะรบกวนจิตใจ เราจนกระทั่งเราทำอะไรกับปัญหาไม่ได้ครับ ฉะนั้นเมื่อเกิดปัญหาวิธีง่ายๆ ยอมรับ ปรับตัว และอยู่กับมันให้ได้ครับ ถ้าเรายอมรับได้ว่าเรามีปัญหา ก็สบายไปครึ่งแล้ว แต่ถ้าเรายอมรับไม่ได้ เราพยายามปฏิเสธต่อต้านมัน นั่นแหละครับคือปัญหา เราพยายามปรับตัวเมื่อเจอปัญหาต้องปรับตัวอยู่กับปัญหายังไง และในที่สุดถ้าเราแก้ไม่ได้ พยายามอยู่กับปัญหานั้นให้ได้ เพราะปัญหาหนักอยู่ได้ไม่นาน แต่คนหนักแน่นอยู่ได้นานกว่าครับ ข้อที่ 2 คิดถึงสิ่งที่ยังเหลืออยู่ เวลาเราสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป เรามักจะเหมารวมว่ามันสูญสิ้นไปทุกอย่าง โลกมันหยุดหมุน ชีวิตมันอยู่ต่อไม่ได้ จริงๆ ถ้าคิดดูให้ดี มันเสียแค่บางสิ่งเท่านั้นครับ เราอาจจะเสียเงินไป แต่ร่างกายเราก็ยังอยู่ อาจจะสูญเสียชื่อเสียงไป แต่สมองสุขภาพร่างกายก็ยังอยู่ แม้เราจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป แต่ลมหายใจก็ยังอยู่ครับ จะสังเกตว่ามันมีสิ่งที่อยู่อยู่เสมอ อย่าคิดว่าเสียทุกอย่างไปแล้วทุกอย่างมันจะจบ อกหักเรื่องเดียวคิดว่าโลกทั้งโลกมันอยู่ไม่ได้ มันก็แค่เรื่องอกหักเท่านั้นเองครับ สอบไม่ได้ก็แค่สอบตกวิชานั้น สอบไม่ได้ แต่ทุกอย่างก็ยังปกติอยู่ ฉะนั้นให้คิดถึงสิ่งที่ยังอยู่ครับ อย่าคิดถึงสิ่งที่หาย เพราะถ้าเราคร่ำครวญถึงสิ่งที่หายไป เราจะหมดกำลังใจในการต่อสู้ แต่ถ้าคิดถึงสิ่งที่เราอยู่ เราจะสู้อย่างมีกำลังใจครับ ข้อที่ 3 มันมาเดี๋ยวมันก็ไป จะสังเกตว่าชีวิตคนสลับเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวสุขมาทุกข์ไป เดี๋ยวทุกข์มาสุขก็ไป สลับกันไปอยู่ตลอดเวลา มันจะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ครับ เพราะเรากำลังมีชีวิต มีความสุขอยู่วันนี้ก็อย่าเพิ่งสบายใจ เพราะทุกข์มันอาจจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ แล้ววันนี้ถ้าทุกข์ใจ อย่าเพิ่งตื่นเต้นไป เดี๋ยวความสุขมันก็มา เพราะชีวิตคนมันมีหลายฤดูกาล ถ้าวันนี้เราอยู่กับฤดูกาลที่เราอาจจะไม่ชอบใจ อดทนเข้าไว้ เพราะอีกไม่นานฤดูกาลใหม่กำลังจะมา 4. อยู่กับวันนี้ ถึงจะกังวลกับอดีตขนาดไหน ก็ย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ครับ ถึงจะกังวลกับอนาคตอย่างไร ก็ยังมาไม่ถึงอยู่ดี เพราะมันคืออนาคต สิ่งที่ผ่านไปถ้าเป็นเรื่องดีๆ เก็บไว้เป็นกำลังใจ ถ้าเป็นเรื่องร้ายๆ เก็บไว้เป็นบทเรียน เรื่องที่ดีเก็บเอาไว้ในความทรงจำแล้วเอามาเติมฝันทำให้วันนี้สู้ต่อไปครับ อยู่กับวันนี้วินาทีนี้ ถ้าวันนี้ยังมีลมหายใจ แสดงว่ายังมีโอกาส ถ้าอยู่ถึงพรุ่งนี้ก็แสดงมีโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ที่ยังรออยู่ ฉะนั้นอย่าไปกังวลอะไรมากมาย ให้อยู่กับวันนี้ ถึงแม้รู้ว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่มีอะไรดีขึ้นสักนิด แต่ยังไงชีวิตก็ยังต้องเดินต่อไปครับ 5. คิดถึงคนอื่นบ้าง คิดถึงแต่ตัวเอง ผิดหวัง เศร้า มีความทุกข์ ลองมองไปรอบๆตัวสิครับ หลายคนทุกข์กว่าเรา หลายคนไม่มีกิน หลายคนไม่มีงานทำ หลายคนอยู่ไม่ได้ หลายคนไม่มีแขนขาตามองไม่เห็น หลายคนวันนี้หายใจแทบไม่ออก คนเหล่านั้นทุกข์กว่าเราอีกไม่รู้กี่เท่า เมื่อเอาความทุกข์เราไปเปรียบเทียบกับเขา ที่เราบอกทุกข์ของเรายิ่งใหญ่ เมื่อเทียบกับทุกข์ของเขา ทุกข์เรามันไม่เท่าไหร่เลย คิดถึงคนอื่นให้มากๆครับ คิดถึงคนที่เรารัก คิดถึงคนที่รักเรา ถ้าเขาเห็นเราทุกข์ เขาจะยิ่งทุกข์กว่าเรา เพราะเขารักเรา วันนี้ถ้าทำให้เขามีความสุขไม่ได้ ก็อย่าทำให้เขาทุกข์มากไปกว่านี้ครับ ฉะนั้นคิดถึงตัวเองให้น้อยลง คิดถึงคนรอบๆข้างให้มากขึ้น ถ้าวันนี้ทุกข์เพราะคิด ถ้าไม่คิดชีวิตก็ไม่ทุกข์ครับ